คุณผู้ฟังครับ มีคุณหมอท่านหนึ่งเขาชื่อว่าไมค์ อีแวนส์เขาได้ทำคลิปวิดีโอที่เป็นสาระความรู้หนึ่งขึ้นมาบนช่อง YouTube ของเขาเอง คลิปนี้ได้รับความสนใจมากเลยทีเดียว มียอดวิวมากกว่า 6 ล้านครั้ง และโดยส่วนตัวแล้วครับ ผมก็คิดว่ามันน่าสนใจดีเป็นประโยชน์ และสามารถย้ำเตือนเราได้ในการใช้ชีวิตประจำวัน ในตอนนี้ผมเลยขอสรุปเนื้อหาที่ได้จากคลิปนี้ มาแบ่งปันมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกันนะครับ โดยคุณหมอท่านนี้เขาได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้เพื่อสุขภาพของเรา หลายคนอาจจะตอบว่ากินอาหารให้ดีมีประโยชน์สิ ดื่มให้น้อยลงนะ เลิกสูบบุหรี่ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกายบ้าง และอีกมากมายใช่ไหมครับ ที่จะเป็นคำตอบให้เราได้ แต่สิ่งง่ายๆสิ่งเดียวที่ดีที่สุดสำหรับเราที่เราจะสามารถทำได้ ทุกวันทุกที่ทุกเวลาเพื่อรักษาสุขภาพของเรามันคืออะไรล่ะครับ คุณหมอท่านนี้เขาก็บอกว่าสิ่งเดียวที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ทุกวันก็คือ การให้ร่างกายของเราได้เคลื่อนไหวอย่างน้อยวันละ 30 นาที ดังนั้นในตอนนี้ครับคุณหมอท่านนี้จึงแนะนำกับเราว่า อันดับแรกหากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เคลื่อนไหวร่างกายกันบ้าง ให้ได้อย่างน้อยวันละ 30 นาที ให้เราลองใช้กฎ 23 ชั่วโมงครึ่งกับตัวเราเองดูสิจ๊ะ กฎ 23 ชั่วโมงครึ่งคืออะไรครับ มันก็คือการที่เราให้สัญญากับตัวเองว่าในทุกๆวันของการใช้ชีวิต เราจะนั่งหรือจะนอนเอกเขนกสบายๆ ได้ไม่เกินวันละ 23 ชั่วโมงครึ่งต่อวันนั่นเองครับ ซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าร่างกายของมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหว ไม่ใช่อยู่นิ่งๆกับที่นานๆ พออยู่กับที่นานๆ สุขภาพของเราก็จะเริ่มเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ เพราะระบบไหลเวียนเลือดนั้นทำงานได้ไม่ดี ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราสมัยนี้ เราต้องทำงานกันโดยนั่งติดโต๊ะนานๆเกือบทั้งวันบ้าง ยืนกันนานๆบ้าง หรือขับรถไปเจอรถติด โอ้โห ระยะทางแค่ 10 กิโลใช่ไหมครับ รถติดต้องใช้เวลาเดินทางเกือบ 45 นาทีกันทีเดียว รถติดเพราะอะไรก็ไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่ารถติดคันหน้า แถมไม่พอตอนเรากลับมาที่บ้าน เราก็นอนดูหนังนั่งก้มหน้าก้มตากดหน้าจอกันไปทำให้ในแต่ละวันเราไม่ได้สนใจที่จะให้ร่างกายของเรานั้นแอคทีฟกันเลย ดังนั้นให้เราลองทำข้อตกลงหรือสัญญากับตัวเองครับว่า ฉันจะนั่งนั่งนอนนอนก้มก้มเงยเงยในแต่ละวันรวมกับเวลานอนตอนกลางคืนได้ไม่เกิน 23 ชั่วโมงครึ่งนะ และอีก 30 นาทีที่เหลือในแต่ละวันครับ ให้เราแบ่งเวลาเพื่อให้ตัวเองได้แอคทีฟกับการเคลื่อนไหวร่างกายบ้าง การเคลื่อนไหวร่างกายเป็นเวลา 30 นาทีในที่นี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบออกกำลังกายหนักๆ หรือออกกำลังกายติดต่อกัน 30 นาทีเลย คุณหมอเขาบอกว่าแค่เราแบ่งเวลาออกเป็นช่วงๆ ช่วงละ 5 หรือ 10 นาทีก็ได้ เช่นตอนเช้าสัก 10 กลางวันไม่ค่อยว่างเลยนะ เอาสัก 5 แล้วกัน เย็นเอาสัก 15 แบบนี้ก็ได้นะครับ โดยให้เราทำอะไรก็ได้ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว ได้แอคทีฟ ยืดเส้นยืดสายกันไป ซึ่งเขาก็แนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถทำกันได้ทุกวันทุกเวลาเลยก็คือการเดินครับ หากใครไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆ ก็ใช้การเดินนี่แหละครับ คือที่สุดแล้ว หากเราเดินให้ครบ 30 นาทีในแต่ละวันเพียงเท่านี้ครับ สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ในงานวิจัยของเยอรมนีที่ศึกษาคนที่มีปัญหาโรคหัวใจ โดยแพทย์ผู้รักษาครับ มักจะแก้ปัญหานี้ด้วยการสอดขดลวด เพื่อค้ำยันเสริมความแข็งแรงในการขยายหลอดเลือดหัวใจ ในตำแหน่งที่ทำการขยายบอลลูน ซึ่งจะให้ผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้เกิดการตีบซ้ำของหลอดเลือดหัวใจได้น้อยลง และเพื่อให้เลือดนั้นไหลเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย นักวิจัยเจ้าปัญหาครับ จึงขอลองทำการวิจัยดู โดยลองแบ่งผู้ป่วยโรคหัวใจออกเป็น 2 กลุ่ม ในกลุ่มแรกครับ ให้พวกเขานั้นเดินวันละ 20 นาที ส่วนกลุ่มที่ 2 ได้รับการรักษาโดยการสอดขดลวดเพื่อทำบอลลูน เพื่อขยายหลอดเลือดหัวใจ และให้ใช้ชีวิตตามปกติ ผลที่ได้ออกมาปรากฏว่าในกลุ่มที่เดินวันละ 20 นาที มีอัตราสูงถึง 88% ที่พวกเขาไม่มีอาการกำเริบใดๆเลย แถมยังมีสุขภาพที่ดีขึ้น ความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ขณะที่กลุ่มที่รักษาโดยการสอดขดลวดนั้น มีสัดส่วนที่น้อยกว่าที่ 70% ที่ไม่มีอาการกำเริบ ซึ่งงานวิจัยนี้ครับก็แสดงให้เราได้เห็นว่าการทำอะไรตามธรรมชาติของมนุษย์ที่เราทำกันได้ทุกวันที่มีมาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษของเราที่เรียกว่าการเดินสามารถให้ผลลัพธ์ต่อสุขภาพที่ดียิ่งกว่าการรักษาสมัยใหม่อีกด้วย และอย่างในญี่ปุ่นครับก็มีรายงานว่าถ้าคนทำงานได้เดินไปทำงานสะสมครบวันละ 10 นาที จะไม่ค่อยส่งผลอะไรต่อความดันโลหิตมากนัก แต่ถ้าพวกเขาได้เดินสะสมวันละ 11 ถึง 20 นาที ความดันโลหิตจะลดลงถึง 12% และถ้าได้เดินเพลินๆเกินวันละ 20 นาที ความดันจะลดลงถึง 29% กันเลยทีเดียวครับ คุณหมออีแวนส์ท่านนี้เลยชวนให้เรานั้นอย่าได้ละเลยเรื่องง่ายๆแบบนี้ แต่ได้ประโยชน์มหาศาล ลองให้เราสัญญากับตัวเองครับว่า เราจะจำกัดการนั่งและนอนรวมกันแล้วไม่เกินวันละ 23 ชั่วโมงครึ่ง ในแต่ละวันเราจะนั่งทำงานจะนอนดูอะไรเพลินๆจะนั่งเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ แต่ขออย่ารวมกันแล้วเกิน 23 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หากเรารู้สึกว่าตัวเองนั้นนั่งนานเกินไป ก็ออกไปเดินไปเคลื่อนไหวร่างกายกันบ้าง ลองหาเวลาว่างๆแบ่งให้สุขภาพของเราวันละ 30 นาที เพื่อให้ร่างกายนั้นได้ active หากเราไม่ใช้วิธีการเดินก็ทำความสะอาดบ้านทำงานบ้าน แบบนี้ก็ช่วยได้นะครับ หรือใครมีเวลาออกกำลังกายด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ แบ่งเวลาออกเป็นคราวละ 10 นาที 15 นาที วันหนึ่งสัก 3 รอบก็ได้ ไม่ต้องซีเรียส เคล็ดลับก็คือหากเราแบ่งซอยย่อยเวลาออกเป็นส่วนๆ สมองจะไม่รู้สึกขี้เกียจและมีข้ออ้างว่ามันนานมันเยอะเกินไป แล้วเราก็จะทำได้อย่างต่อเนื่องไปในทุกๆวัน การทำสิ่งนี้ทำกันได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับสุขภาพของเรา หากเราพูดว่าเราเป็นคนรักตัวเอง ก็แบ่งเวลาให้ร่างกายนี้ของเราได้เคลื่อนไหวได้ active ในทุกๆวันด้วยนะครับ คุณผู้ฟังคนไหนชอบเดินกันบ้างครับ และเดินเฉลี่ยวันละกี่นาทีกี่ก้าวหรือมีวิธีการอย่างไรให้ในแต่ละวันเราได้เคลื่อนไหวร่างกายบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองอย่างน้อยถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกาย ก็จะอาศัยพลังของการเดินนี่แหละครับ ตื่นมายืดเส้นยืดสายสักหน่อย แล้วก็ออกไปเดินสัก 15 นาที ระหว่างวันก็เดินอีก ตอนเย็นก็เดินอีกรอบ นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว เรายังได้การทำสมาธิ การจัดระเบียบจิตใจไปในตัวด้วยนะครับ หวังว่าอาหารสมองในตอนนี้จะเป็นประโยชน์ดีๆให้กับคุณผู้ฟังนะครับ ก็ลองนำกฎนี้ 23 ชั่วโมงครึ่งไปปรับใช้กันดู และเพื่อย้ำเตือนตัวเราเองไม่ให้ละเลย ให้ร่างกายอยู่เฉยๆ นั่งนานๆ นอนนานๆ เปิดโอกาสให้เขาได้ active บ้าง เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวครับ คนเราให้ความสำคัญกับหลายเรื่องในชีวิต และหนึ่งในเรื่องที่เราไม่ควรลืมนั้นก็คือสุขภาพของเรา เพราะหากเรามีสุขภาพที่ดี หลายๆ เรื่องในชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วย ในตอนนี้ผมก็อัดเสียงเสร็จแล้ว ก็ขอตัวไปยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อยนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะไปดูซีรีส์ต่อนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ